อ่ะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับผมมาวันนี้ก็มาพบกับคุณครูภาคภูมิกันอีกเช่นเคยนะครับผมในรายวิชาสังคมศึกษานะครับผมซึ่งก็จะเป็นการเรียนรู้แบบอ่าศึกษาจากคลิปวิดีโอการสอนคลิปนี้นะผมซึ่งก็เป็นการเรียนแบบ on demand นั่นเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้เราก็จะอยู่ในเรื่องสุดท้ายของวิชาสังคมศึกษากันแล้วนะครับผมอ่าเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะซึ่งก็เราก็จะจบกันแล้วนะผมถ้าเกิดว่าเรียนเรื่องนี้เสร็จนะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะอยู่ในบทที่สามความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะผมในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และก็ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมมาซึ่งถ้านักเรียนมีหนังสือเนี่ยให้เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ได้เลยนะครับผมนะเอานี่ก็เป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้วนะนะครับผมก็ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนนะครับผมนะโอเคไปลุยกันเลย อ่ะก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะผมว่าโลกดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยมันอ่ามีความสัมพันธ์กันยังไงครับผมอ่าซึ่งสามสิ่งนี้นะคือเป็นอ่าสิ่งที่ว่าอยู่นอกโลกของเรานะครับผมซึ่งก็เป็นทั้งดาวเคราะห์และก็ดาวฤกษ์นะผมที่อ่ามีระยะห่างหรือว่าระยะทางเนี่ยที่ไกลออกจากกันนะผมมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะผมอยู่หลายล้านกิโลเมตรเลยก็ว่าได้นะผมซึ่งอ่าซึ่งซึ่งสามดวงนี้เนี่ยก็คือโลกดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยก็คือยังมีความสัมพันธ์ต่อกันนะผมก็คือทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างเช่น อ่าเกิดกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับผมตามรูปภาพรูปที่หนึ่งนะผมกลางอ่า ซีกโลกหนึ่งเป็นกลางวันซีกโลกหนึ่งเป็นกลางคืนหรือว่าจะเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะครับผมในส่วนของอ่าดวงจันทร์ตรงนี้ เกิดน้ำขึ้นน้ำลงอ่าเกิดฤดูกาลซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ก็คือล้วนแล้วมีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์อ่าทั้งสิ้นนะครับผมนะ อ่ะนะครับผมในช่วงแรกนะผมก็คือเราจะมาดูอ่ะทำความรู้จักกับเจ้าดวงอาทิตย์กันก่อนนะผมซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ซึ่งดาวฤกษ์ก็คือเป็นดาวที่ว่ามีแสงสว่างในตัวเองอ่านี่ก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับวิชาวิทยาศาสตร์นะผมนะซึ่งก็ให้นักเรียนเนี่ยศึกษาควบคู่กันไปได้เลยครับผมในวิชาสังคมกับวิชาวิทยาศาสตร์อ่าซึ่งตรงนี้ดาวฤกษ์นะผมเป็นดวงอาทิตย์นะผมดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์อ่าที่ว่ามีขนาดใหญ่นะผมซึ่งเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะของเรานี่เองนะผมซึ่งระบบสุริยะก็คือจะมีโลกอยู่ในอ่าระบบสุริยะนั้นด้วยนะผมซึ่ง อ่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีดาวเคราะห์บริวารอ่ะซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คืออาจจะมีลูกน้องผมมีดาวลูกน้องทั้งหมดแปดดวงที่ว่าโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์อ่ะซึ่งทั้งแปดดวงนี้ก็คือจะมีดาวอ่า พุธดาวอ่า ดาวศุกร์โลก ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส ดาวอ่าเนปจูนนะครับผมแล้วก็ดาว ยูเรนัสนั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็อยู่ในระบบสุริยะของเรานะครับผมซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งพลังงานความร้อนและก็แสงสว่างเนี่ยที่สำคัญของโลกนะครับผมโลกเนี่ยพึ่งพาอาศัยจากความร้อนหรือว่าแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยในการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับผมนะ โอเค อ่าครับผมต่อมาผมมารู้ทำความรู้จักดาวเคราะห์ที่ว่าเราอาศัยอยู่กันบ้างผมซึ่งก็มีชื่อว่าโลกนั่นเองผมดาวโลกซึ่งโลกเนี่ยเป็นดาวเคราะห์อ่าดาวเคราะห์คือเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะผมไม่มีแสงสว่างตัวเองแล้วก็เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ด้วยนะผมโลกนะซึ่ง โลกเนี่ยอ่าทำการโคจรรอบดวงอาทิตย์นะผมหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ยซึ่งหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาอ่าประมาณหนึ่งปีหรือว่าสามร้อยหกสิบห้าวันนะผมในการโคจรรอบดวงอาทิตย์อ่าแล้วก็โลกเนี่ยอ่า ไม่ใช่โคจรเท่าแต่รอบดวงอาทิตย์นะผมโลกเนี่ยโคจรรอบตัวเองด้วยนะผมโคจรรอบตัวเองได้ซึ่งหนึ่งรอบของการโคจรของโลกรอบตัวเองเนี่ยก็คือจะใช้เวลา อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันนั่นเองนะผมนะ อ่ะต่อมาผมดาวดวงที่สามก็คือในส่วนของดวงจันทร์นะผมอ่าดวงจันทร์นะครับผมแหงนหน้าขึ้นไปตอนกลางคืนก็อาจจะเห็นดวงจันทร์ได้ครับผมซึ่งดวงจันทร์เนี่ยก็คือเป็นดาวเคราะห์บริวารของโลกหรือว่าเป็นลูกน้องของโลกนะผมสำหรับดวงจันทร์เนี่ยซึ่งก็อ่าระยะห่างเนี่ยก็คือจะอยู่ใกล้กับโลกมากที่สุดนะผมและก็เป็นดาวที่ดาวที่ว่าไม่มีแสงสว่างในตัวเองเพราะว่าเป็นดาวเคราะห์นั่นเองนะผมซึ่งก็ทำการโคจรรอบโลกนะครับผมนะสำหรับดวงจันทร์นะครับ <coughs> อ่านะครับคราวนี้เรามาดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะผมระหว่างอ่าความสัมพันธ์ระหว่าง ดวงอาทิตย์และก็โลกกันบ้างผมอ่าปรากฏการณ์แรกก็คือเป็นในส่วนของกลางวันและกลางคืนนะผมซึ่งอ่ากลางวันกลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นจากโลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนะผมและก็ทำการโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยนะผมซึ่งทำให้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องมายังโลกในบริเวณนะอ่าในแต่ละบริเวณนะไม่เหมือนกันนะผมดูอย่างเช่นในรูปนะครับผมอ่า มาดูส่วนแรกนะผมให้ดูตรงที่เป็นสี อ่าสว่างอยู่ก่อนนะผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นด้านที่ว่าโลกเนี่ยได้รับแสงอ่าจากดวงอาทิตย์นะผมเป็นอ่าซึ่งทำให้บริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนของกลางวันนะผมอ่า <coughs> ให้เรียนลองยึดดูประเทศไทยผมอ่าประเทศไทยเนี่ยก็คือจะอยู่ในโซนด้านมืดนะครับผมโซนด้านมืดตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นด้านที่ว่าโลกเนี่ยไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะผมซึ่งตรงนี้นะจะเป็นช่วงเวลาของกลางคืนนะผมซึ่งก็จะมีระยะเวลาสิบสองชั่วโมงในส่วนของด้านสว่างเนี่ยก็คือจะมีระยะเวลาสิบสองชั่วโมงเช่นเดียวกันอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าหมุนไปอีกรอบนึงเนี่ยอ่าก็คือ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็คือจะอยู่ในส่วนของโซนกลางโซนกลางวันนะครับผมนะมันก็จะสลับกันนะครับตรงนี้นะครับผม <coughs> อ่ะทีนี้มาเรามาดูอ่ะกิจวัตรประจำวันของเรากันบ้างในส่วนของกลางวันแล้วก็กลางคืนนะผมอ่านี่เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งในส่วนกลางวันเนี่ยก็คืออ่าเราก็ทำการตื่นนอนในช่วงหกโมงเช้าผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ทำการเรียนหนังสืออ่ะตอนนี้ก็อาจจะเป็นการเรียนออนไลน์ใช่ไหมอ่าแปดโมงครึ่งก็ทำการเรียนออนไลน์อ่าต่อมาเป็นการพักอ่าพักเที่ยงรับประทานอาหารในส่วนของสิบสองนะผมสิบสองนาฬิกาต่อมาผมตอนเย็นนะผมอ่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นกิจวัตรที่ว่าเราไปโรงเรียนนะก็คือสี่โมงเย็นเนี่ยเราก็ทำการกลับบ้านนะครับผม ก็ต่อมาอ่าห้าโมงเย็นเราก็อาจจะทำการบ้านหรือว่าเล่นอะไรต่างๆนะครับผม ทีนี้มาดูในช่วงของโซนกลางคืนนะผมหกโมงครึ่งเนี่ยก็คือรับประทานอาหารเย็นนะครับแล้วก็ต่อมาสองทุ่มนะครับผมสองทุ่มก็ทำการอ่านหนังสือก็ทำการเข้านอนในส่วนของอ่าเวลาสามทุ่มนั่นเองนะครับผมนะเป็น อ่าช่วงกิจวัตรประจำวันของเรานะครับผมในส่วนของเด็กนักเรียนนะครับผมนะ อ่าทีนี้เรามาดูปรากฏการณ์ต่อไปครับผมก็คือเป็นปรากฏการณ์ ข้างขึ้นและก็ข้างแรมนะครับผมอ่าตรงนี้ก็คือจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ <coughs> ดวงอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์นะครับผมนะซึ่งการที่ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกนะครับผมทำให้อ่าคนบนโลกเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์ที่ว่ามีลักษณะแตกต่างกันไปในแต่ละคืนนะบางคืนก็อ่าเป็นพระจันทร์เสี้ยวบ้างอ่าบางคืนก็เป็นพระจันทร์เต็มดวงบ้างอ่าสวยมากเลยนะผมสี อ่าแล้วก็ต่อมาบางคืนอาจจะมองไม่เห็นพระจันทร์เลยผมมืดมิดไปหมดเลยนะผมซึ่งอ่าส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่ว่าทำให้เรามองเห็นพระจันทร์เนี่ยไม่เหมือนกันในแต่ละคืนก็คือมันจะเกิดขึ้นจากการสะท้อนแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยจากตำแหน่งที่แตกต่างกันนั่นเองนะผมสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์มาดวงจันทร์นะผมทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ที่ว่าอยู่ในโลกเนี่ยไม่เหมือนกันในแต่ละเดือนนะครับผมเอ้ยในในในแต่ละวันนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูแต่ละอ่า แบบกันนะผมอ่าในส่วนของข้างขึ้นนะผมในส่วนของข้างขึ้นก็คือเป็นช่วงเวลาที่ว่าเรามองเห็นดวงจันทร์ที่ค่อยๆสว่างขึ้นในแต่ละคืนนะผมมันก็จะสว่างขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสว่างเต็มดวงอ่าซึ่งช่วงเวลานี้เนี่ยเราเรียกว่าช่วงเวลาข้างขึ้นนะผมจากมืดมาสู่เต็มดวงตรงนี้เราเรียกว่าข้างขึ้นซึ่งก็จะมีระยะเวลาประมาณสิบห้าวันนะผมเริ่มตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำถึงจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำนะครับผมขึ้นหนึ่งค่ำถึงสิบห้าค่ำขึ้นหนึ่งค่ำก็จะมีแสงสว่างน้อยที่สุดนะผมไล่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 ไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำจะสว่างเต็มดวงนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างแรมกันบ้างซึ่งข้างแรมเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ว่าเรามองเห็นพระจันทร์เนี่ยค่อยๆมืดลงนะผมอาจจะ ตรงกันข้ามกับข้างขึ้นนะผมข้างแรมเนี่ยก็คือจะค่อยๆมืดลงในแต่ละคืน ซึ่งจะมืดจนมืดสนิทนะผมทั้งดวงเลยช่วงเวลานี้ก็คือเรียกว่าข้างแรมซึ่งก็จะมีระยะเวลาเท่ากันนะผมก็คือสิบห้าวันประมาณสิบห้าวัน ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำอ่ะแรมหนึ่งค่ำก็คือดวงจันทร์เนี่ยก็คือจะมีอ่าเงามืดเป็นเสี้ยวนิดนิดหนึ่งแล้วนะผมแล้วก็ไล่ต่อมาไล่ต่อมาไล่ต่อมาจนถึงแรมสิบห้าค่ำจะมืดมิดทั้งดวงเลยนะครับผมนะ โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนไปตรงนี้ก่อนนะผมซึ่งอ่าข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยก็คือคนไทยเนี่ยจะแบ่งเดือนเนี่ยออกเป็นในส่วนของเป็นการแบ่งเดือนในส่วนของจันทรคตินะผมเป็นการแบ่งเดือนสิบอ่าสามสิบวันนะผมซึ่งอ่า ก็คือจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งอ่าขึ้นหนึ่งค่ำจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำแล้วก็อ่า ส่วนที่สองก็คือในส่วนของวันแรมหนึ่งค่ำไปถึงวันแรมสิบห้าค่ำนะครับผมตรงนี้ก็คืออ่า วันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยก็คือจะเรียกว่าเป็นวันที่ดวงจันทร์เนี่ยสว่างที่สุดนะผมสว่างเต็มดวงที่สุดแล้วก็วันแรมสิบห้าค่ำเนี่ยดวงจันทร์ก็คือจะมืดมิดทั้งดวงนะผมแล้วก็อ่าวันแรมแปดค่ำกับวันขึ้นแปดค่ำเนี่ยก็คือดวงจันทร์เนี่ยก็คือจะสว่างครึ่งดวงนะครับผมอ่าขึ้นแปดค่ำกับแรมแปดค่ำก็คือจะดวงจันทร์จะสว่างครึ่งดวงนะผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นวันพระนั่นเองครับผมนะวันพระนะครับ แต่ก็นอกจากนี้เนี่ยในไทยของเราเนี่ยก็คือจะมีการเรียกวันที่ว่าดวงจันทร์สว่างเต็มดวงอย่างเช่นนักเรียนเคยได้ยินไหมวันเพ็ญอ่ะวันเพ็ญนี่ก็คือเป็นวันที่ดวงจันทร์สว่างทั้งดวงครับผมอย่างเช่นในเนื้อเพลงของวันลอยกระทงที่ว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำไหลนองเต็มตลิ่งนะผมเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงอ่ะซึ่งก็อ่ะตรงกับวันอ่า ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะผมเป็นเดือนเพ็ญนะผมนะในส่วนของวันลอยกระทงนั่นเองนะครับผมนะโอเค อ่าทีนี้เรามาดูปรากฏการณ์ต่อไปครับผมก็คืออ่าปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนะผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ว่า เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะผมซึ่งในแต่ละวันเนี่ยอ่าระดับน้ำทะเลเนี่ยก็คือ หรือว่าระดับน้ำคลองเนี่ยก็คือมันจะมี สูงขึ้นและก็ลดต่ำลงนะผมซึ่งเราจะเห็นชัดได้ชัดบริเวณ ปากแม่น้ำและก็ชายฝั่งทะเลนะผมอ่าในที่นี้ในรูปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างในส่วนของบริเวณหาดพัทยานะผมจังหวัดชลบุรีนะผมอ่าซึ่งภาพทางด้านซ้ายมือก็คือ ในช่วงเวลาที่น้ำขึ้นนะผมน้ำขึ้นก็คือ น้ำนองเต็มไปหมดเลยแล้วก็ต่อมาเนี่ยภาพทางด้านขวาคือน้ำเนี่ยจะลดลงไปนะผมเหือดแห้งลงไปนะ มันไม่ใช่สึนามินะครับตรงนี้นะครับผมเราอาจจะอ่าถ้าเกิดว่าน้ำลงไปมากๆเนี่ยอาจจะเป็นสึนามิแต่ว่าตรงนี้เป็นปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนั่นเองนะครับ อ่าเรามาดูเหตุผลกันบ้างผมว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะผมปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเกิดขึ้นจาก อ่าอิทธิพลจากแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์และก็ดวงจันทร์ที่ว่าส่งผลต่อโลกนะผมแต่ว่าอิทธิพลเนี่ยดวงของดวงจันทร์เนี่ยจะมีมากกว่าเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยอยู่ใกล้โลกนะครับผมอยู่ใกล้โลกมากกว่าซึ่งการเกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยก็จะเกิดสลับกันไปทุกๆหกชั่วโมงสิบสองนาทีหรือว่าอ่าซึ่งในหนึ่งวันเนี่ยก็คือเราจะสังเกตได้เราจะสังเกตเห็นน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยได้วันละสองครั้งนั่นเองนะครับผมอ่าทีนี้นักเรียนลองดูรูปครับผมลองดูรูปนะครับ นักเรียนลองดูรูปโลกนะครับผมซึ่งโลกเนี่ยก็คืออ่าจะแบ่งบริเวณเอาไว้ทั้งสี่จุดนะผมเป็นจุดกจุด ขอจุดคอแล้วก็จุดงอนะครับผมอ่าเรามาดูจุดแรกนะครับจุดกอ่าซึ่งจุดกเนี่ยก็คือ เป็นจุดที่ว่าแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์และก็ดวงจันทร์เนี่ยอ่าส่งผลทำให้ระดับน้ำบนผิวโลกเนี่ยสูงขึ้นนะผมนักเรียนลองดูขีดสีฟ้านะผมขีดสีฟ้าที่อ่าอยู่ที่จุดกอตรงนั้นก็คืออ่าทั้งจุดกอแล้วก็จุดอ่าจุดกอแล้วก็จุดคอเนี่ยก็คือจะมีสีฟ้าล้อมอยู่ก็คือตรงนี้เป็นตัวแทนว่าอ่าน้ำบริเวณนี้ก็คือน้ำเนี่ยจะสูงขึ้นนะผมซึ่งจุดกอเนี่ยระดับน้ำสูงขึ้นนะผมทำให้จุดคอเนี่ยก็คือจะต้องอ่าสูงขึ้นด้วยนะผมเพื่อรักษาสมดุลในการหมุนรอบตัวเองของโลกอ่ามันจะอ่าสูงเฉพาะจุดกอไม่ได้นะผมจุดคอเนี่ยก็คือน้ำเนี่ยก็คือโลกเนี่ยเป็นทรงกลมนะผมเป็นทรงกลมตรงออกจากกลมแล้วก็มันก็ต้องรักษาสมดุลเอาไว้ข้างหนึ่งน้ำขึ้นข้างหนึ่งก็ต้องน้ำขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันนะผมมาดูจุดขอแล้วก็จุดงอครับผมน้ำตรงนี้นะคืออ่ะแรงดึงดูดเนี่ยก็คือจะอ่าดูดไหลน้ำเนี่ยไปรวมกันนะผมซึ่งทำให้จุดกอแล้วก็จุด อ่า คอเนี่ยทำให้ตรงนั้นเนี่ยระดับน้ำเนี่ยลดลงนะผมนะถ้าถ้าเกิดว่าอ่ามันสลับกันนะนะครับผมนะแต่ว่าในที่นี้จุดคอกับจุดจุดคอกับจุดงอเนี่ยตรงนี้น้ำจะอ่าเป็นบริเวณที่น้ำลดนะครับผมน้ำลดลง อ่ะนะครับผมซึ่งปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนด้วยนะผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเกี่ยวข้องกับอ่าเหล่าชาวประมงและก็ชาวเรือนะผมซึ่งชาวประมงในบางพื้นที่เนี่ยก็จะออกไปทำประมงในช่วงที่น้ำขึ้นเพราะว่าอ่าเนื่องจากกระแสน้ำเนี่ยได้พัดพาสัตว์น้ำเข้ามาทำให้อ่าสามารถจับสัตว์น้ำได้ง่ายนะผมแล้วก็อ่า อีกอีกทางหนึ่งก็คือต้องรีบกลับเข้าฝั่งก่อนที่น้ำจะลงนะผมเพราะถ้าเกิดว่าน้ำลงเนี่ยก็คืออาจจะอ่า ไม่สะดวกกับการเดินทางได้ผมเรือเนี่ยอาจจะติดโขดหินติดอะไรได้นะผมนะมันก็เป็นปัญหาต่อมาแล้วก็ในส่วนของคนเดินเรือขนส่งสินค้าเนี่ยก็คือจะอาศัยช่วงน้ำขึ้นในการเดินเรือนะครับผมเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยนำเรือเนี่ยไหลออกไปได้โดยมันจะประหยัดในส่วนของค่าน้ำมันนะผมค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่า น้ำลงเนี่ยในส่วนของช่วงเวลาน้ำลงก็คือจะมีสันดอนซึ่งก็จะเป็นในส่วนของการทับถมของตะกอนหรือว่าชั้นดินนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าเรือไปติดเนี่ยก็อาจจะทำให้เรือเนี่ยเดินไม่สะดวกแล้วก็อาจเกยตื้นได้นั่นเองนะครับ อ่าเรามาดูปรากฏการณ์ต่อมาครับผมก็คือในส่วนของสุริยุปราคานะครับผมซึ่งอ่าสุริยุปราคาก็คือเป็นชื่อก็บอกแล้วสุริยุปก็คือสุริยะอ่าซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาของกลางวันนะครับผมซึ่งเกิดจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และก็โลกเนี่ยโคจรมาเรียงกันในแนวเดียวกันนะครับผมอ่ามีดวงอาทิตย์ก่อนมีดวงจันทร์และก็โลกซึ่งดวงจันทร์เนี่ยก็คือจะตั้งอยู่ตรงกลางนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าอ่าเมื่อสังเกตนะผมจากพื้นโลกเนี่ยดวงจันทร์ก็จะเคลื่อนเข้ามาบดบังแสงของดวงอาทิตย์นะผมทำให้เราเนี่ยเห็นดวงอาทิตย์มันจะค่อยๆมืดลงมืดลงนะผมแล้วก็อ่า เกิดเงามืดบนพื้นโลกในในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะผมอ่าดูจากรูปภาพนะครับผมมีดวงอาทิตย์ตั้งอยู่นะผมแล้วก็มีดวงจันทร์ตั้งตรงกลางแล้วก็โลกเนี่ยอ่าอยู่ท้ายสุดนะผมซึ่งโลกเนี่ยก็คือจะหมุนหมุนโคจรไปเรื่อยๆแล้วก็อ่าในสามดวงนี้เนี่ยมันก็ จะโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกันนะผมซึ่งทำให้ แสงจากดวงอาทิตย์ที่จะส่งมาในอ่ามายังโลกเนี่ยถูกบดบังด้วยดวงจันทร์นะผมซึ่งทำให้บริเวณใดบริเวณหนึ่งของโลกเนี่ยมันจะมืดลงนะผมอ่ามันจะมืดลงนะผมเป็นเงานะครับผม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของอ่าสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นนะผมอ่ามันก็มีสามรูปแบบก็คืออ่าแบบแรกนะครับผมแบบเต็มดวงนะครับแบบเต็มดวงในที่นี้ก็คือมันจะกลืนกินไปมิดหมดเลยครับผมนะ กลืนกินไปมิดหมดทั้งดวงแล้วก็มีแสงสว่างอยู่รอบๆนิดหนึ่งนะผมแล้วก็ต่อมาแบบวงแหวนอ่าแบบวงแหวนก็คืออ่ามันจะกลืนมิดเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีแสงส่องสว่างอ่าส่องสว่างเป็นประกายอ่ารอบๆนะครับผมรอบๆดวงจันทร์นะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนอ่าสุริยุปราคาแบบบางส่วนก็คือจะกินไปอ่าเสี้ยวหนึ่งนะครับผมจะไม่ มิดทั้งดวงนะครับผมนะ อ่านะครับผมต่อมาครับผมในช่วงเวลากลางคืนกันบ้างก็คือในส่วนของจันทรุปราคาครับผมซึ่งก็เกิดขึ้นจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และก็โลกเนี่ยโคจรมาเรียงอยู่แนวเดียวกันเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ามันจะเบียดเอ่อจะสลับตำแหน่งกันนะครับผมในที่นี้โลกเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางบ้างนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตจากพื้นโลกเนี่ยดวงจันทร์เนี่ยจะโคจรเคลื่อนที่เข้าไปในส่วนของเงาโลกนะครับผมอยู่ด้านเงาของโลกไม่ไม่ได้ไปอยู่ในส่วนของแสงสว่างนะครับผมซึ่งทำให้ดวงจันทร์เนี่ยส่องสว่างในกลางคืนเนี่ย จะทำการค่อยๆมืดลงมิดลงนะผมซึ่งก็มีสีที่แตกต่างต่างกันไปครับผมอ่ะซึ่งก็มาดูอ่ะลักษณะนะครับผมดวงอาทิตย์ตั้งอยู่ครับผมแล้วก็มีโลกตั้งอยู่ตรงกลางแล้วก็ดวงจันทร์ตั้งอยู่ท้ายสุดนะผมซึ่งสามดวงนี้เนี่ยมันก็จะโคจรอยู่ในระดับเดียวกันนะผมซึ่งอ่ะแสงที่ส่งมายังอ่าโลกเนี่ยนะผมก็คืออ่ะแสงส่งมาแบบปกตินะผมแต่ว่าอ่ะอีกด้านหนึ่งก็คือจะอยู่ในด้านที่ว่าอ่าเป็นมืดใช่ไหมเป็นด้านที่มืดแล้วก็ดวงจันทร์ก็อยู่ในด้านที่มืดพอดีซึ่งทำให้อ่าเราเห็นดวงจันทร์เนี่ยค่อยๆลับๆมืดมิดลงไปนะครับผมเพราะว่าไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของอ่าจันทรุปราคานะครับผมทั้งสามรูปแบบก็คือในส่วนของแบบเต็มดวงก็คือจะสีเนี่ยก็อาจจะอ่าแปลกตาไปนะผมไม่เหมือนกับดวงจันทร์ที่เราเคยเห็นแล้วก็ต่อมาแบบบางส่วนก็คือจะกลืนไปนิดนึงนะผมอ่ะ นะครับผมกลืนไปนิดนึงแล้วก็สุดท้ายอ่าแบบเงามัวนะผมแบบเงามัวก็คือดวงจันทร์เนี่ยก็คือจะอ่ามีแสงสว่างที่ อ่าแปลกตาไปก็คือจะมีดจะมืดมิดหน่อยๆนะผมนะซึ่งก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าชาวบ้านเขาเรียกกันก็คือเป็นราหูอมจันทร์นะผมมีการเอาอ่าประทัดมาจุดแล้วก็มีการเคาะกระมังอะไรก็ว่าไปครับผมเป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะครับโอเคอ่ะคราวนี้ก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อหาที่ว่าอ่า มากนะผมนะนะเนื้อหาก็มากสักนิดหน่อยแล้วก็อาจจะใช้ความเข้าใจนะส่วนหนึ่งนะผมเพราะว่าเป็นเรื่องที่ว่าอยู่นอกโลกเรานะผมเป็นอยู่นอกโลกเราแต่ว่ามันก็มีความเรียกว่ามีความใกล้ชิดกับเราแหละนะผมนะเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกอยู่ทุกวันนะครับผมนะซึ่งก็เป็นเนื้อหาที่ว่าบูรณาการกับวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยนะผมเรื่องนี้ อ่าโอเค สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ตั้งใจเรียนของครูไปเรื่อยนะผมซึ่งวันนี้ก็คือเป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้วนะผมต่อจากนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยอ่าเคลียร์งานที่ตัวเองยังค้างอยู่สำหรับใครที่ไม่ค้างแล้วก็คือให้ทบทวนเนื้อหาเพื่อที่จะสอบ อ่าปลายภาคนะครับผมนะเราก็เราเราก็จะสอบปลายภาคกันแล้วก็ขอให้นักเรียนเนี่ยโชคดีทุกคนนะผมแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูได้มอบหมายไว้ให้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอคำว่าขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย